มาออกแล้ว ขณะนี้เปริก้าเป็นตัวนำ คุณณัฐพงศ์เป็นตัวที่สองขณะนี้คุณณัฐพงศ์เป็นตัวนำเปริก้าเป็นตัวที่สอง ทิ้งดังฝันที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าคุณณัฐพงศ์เป็นตัวนำเปริก้าเป็นตัวที่สอง ทิ้งดังฝันที่สาม ฮัลโหลเฮียที่สี่ ที่ป้ายแปดคุณณัฐพงศ์เป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ เปริก้าเริ่มแรงทางหน้าผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามด้วยคุณณัฐพงศ์และชิงดังฝัน ถัดไปเป็น คุณอลงกรณ์ที่โค้งป้ายเจ็ด เปริก้าเป็นตัวนำ ที่ป้ายหกจะออกทางส่งเปริก้าเป็นตัวนำอยู่คุณณัฐพงศ์เป็นตัวที่สอง จริงดังฝันที่สาม ถัดไปเป็นจอยฟูลฮิสแมนขณะนี้เปริก้าเป็นตัวนำคุณณัฐพงศ์เป็นตัวที่สอง บินไปเอที่สาม บินเรืองฤทธิ์ที่สี่